สวัสดีครับทุกคนครับผม และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Slamdunk ครับผม แล้วก็ผมเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนมานะครับ เป็นเพื่อนในเกมนะ แล้วก็ตินนะครับที่ได้ถ่ายคลิปกับผมไปตอนครั้งก่อนที่ไลฟ์สดกันนะครับ ก็วันนี้ครับผมจะพามาดูครับว่า เนี่ยคือสถิติผมอะอันเนี้ยผมไปเล่นด้วยกันสามคนเนี่ยคือผมเจอคนหนึ่ง อันนี้อย่างเช่น อันนี้ยังยังไม่นี่เท่าไหร่นะ อันนี้ไปเล่นด้วยกันสองคน นี่ I'm got you know คนนี้ครับคือคนนี้เขาโหดมากจริงๆ เขาเล่นจินแบบ โหดแบบจับใจเลยอะ คือแบบเล่นยังไงก็โหดนะ ถ้าถ้ามี combo กับผมอะที่เป็นเล่นทาคาซาโกะ เนี่ยแล้วคือแบบ ผมตั้งแต่ตั้งแต่เกมเนี้ย ตั้งแต่เกมเนี้ยผมก็ไปเล่นไปเล่นกับเขาตลอดเลย ผมก็เชิญมาไปเล่นด้วยกันสามคนไปเล่นด้วยกันสามคน ซึ่งมันมีหนึ่งเกมครับท่านผู้ชมที่ คือแบบผมแบบ ผมชอบเกมนี้มากๆ ก็คือไปดูกันเลยครับผม ว่าเกมนี้มันเป็นยังไงคือแบบ และ คืออันนี้คือนิยามได้เลย นี่คือความโหดร้ายทารุณของทาคาซาโกะคาซุมะ ที่แท้จริง ทารุณกรรมคนมากๆเลยนะ ก็คือเกมนี้นะครับ มาดูกัน ก็เกมนี้นะครับ ฝั่งผมก็จะมีซากุระงิก็คือตินนะครับ แล้วก็ผมก็คือใจเล่นทาคาซาโกะ ส่วนจินเนี่ย ก็คือเป็น แอมก็จูโนนะครับ ที่ผมเพิ่งเจอไป โอเค มาเรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไงขนาดไหนอ๋อแล้วทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีเป็นเซนเตอร์นะครับ ก็คือจุนนั่นเอง โอ้โห แล้วลูกนี้ลงไปแบบสวยงามมากๆ จุนนี่คนนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะไม่เข้มเท่าไหร่นะ โอเค ก็มีจุน มีฟุกุจะ แล้วก็มีอิชิกามินะครับผม ก็เท่าที่ดูไปแล้วเนี่ย ทั้งสองทีมก็ไม่ค่อยเข้มกันเท่าไหร่แหละ โอเค จังหวะนี้ตี rebound ได้ ผมส่งให้จิน จินมาชูตเรียบร้อยครับสามแต้มไปแล้วตอนตอนนี้เยอะๆลิ้นพันกัน ตอนนี้แต้มของทุกคนก็เป็น ห้าต่อสอง แล้วผมก็ โอ้โห rebound ได้แล้วครับผมจังหวะนี้ เอ้ย ไม่ใช่ rebound ดิ หลอกมาจากจุนครับ ผมบอกเลยว่าจังหวะนี้คือจุนร้อง ผมบอกเลย จังหวะนี้คือจุนร้องแน่ๆ ลูกเมื่อกี้คือแบบผมชอบแบบผมขำแบบฮาเลยตอนเล่นอยู่อะคือแบบโอ้โห จังหวะนี้มา โอ้ฟุกุดะ layup ลูกโด่ง reverse ไปครับผม บล็อกไม่ได้นะ โอเค ตอนนี้ผม stat ของผมเนี่ยมี assist อย่างเดียวเลยนะฮะ ยังยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมาก จังหวะนี้เคกามิติด passive rebound ครับ เอ้ย เอ้ย ติด passive steal ครับ จังหวะเมื่อกี้ฟุกุดะเลลูกโด่งไปผมบล็อกได้ แต่จังหวะนี้ที่สองผมบล็อกไม่ได้นะครับผม มา แล้วก็มาดูกัน เออ ผมจะบอกนะเทคนิคของเวลาบล็อกฟุกุดะคิโชเนี่ยก็คือ layup ลูกโด่งอะถ้าเขามีจังอยู่จังหวะเดียวอะ ให้ ให้ไอ้นี่ไปเลย ให้กระโดดตอนที่เขากระโดดนะ ลูกเมื่อกี้ ลูกเมื่อกี้ผม rebound ได้นะ ส่งให้จิน จิน จินสแวบแบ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 บมาข้างๆ ติดรบกวนแต่ก็ลงไปครับผม ไป ส่งมา ทำไมไม่ส่ง ปุ๊บ เรียบร้อยครับผม เข้ามือทาคาซาโกะเลยอะครับ น้องๆ จังหวะนี้ผม rebound ได้ครับ จินชูไปแล้ว รบกวนรุนแรง ติด ติดบล็อกเอาพริบตา จิน จินกด rebound ได้ จินชูดไป อุ้ย ผมนึกว่าจินจะ rebound ได้นะลูกเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไร เรายังอยู่ เออ ผมกดโว้ย เอ้ย โอ้โห โชคดีว่าผมเก็บบอลได้นะ ผมกด กด rebound สุดท้ายไปแล้วก็ส่งให้จิน แล้วจินก็ชูตแล้วก็โดนบล็อก แล้วผมก็ไปเก็บบอลได้ แล้วผมก็ส่งให้จินอีกรอบหนึ่งจินก็ชูตไปแล้ว โอเค เล่นกันโหดมากเลยนะ แก๊งนี้เนี่ย อุ้ย นี่เรียบร้อย ผมได้บอลอีกแล้ว คือเวลากด กดชูมือเนี่ย มันต้องกดให้ถูกจังหวะนะจริงๆ มันต้องกดให้ถูกจังหวะสุดๆเลย คืออย่างเช่น อ่ะผมแนะนำวิธีนะ จังหวะที่เราควรกดอ่ะ ผมแนะนำนะว่าให้อัพเป็น อ่า อัพเป็นชู ชูมือแบบสองมือแบบเร็วก่อนอ่ะ มันจะได้แบบเวลาเรากดพลาดอ่ะ มันจะยกมือเอาลงมาได้เร็วนะ โอเค ก็คือเวลากดเนี่ย ก็คือกดเวลาที่คู่ต่อสู้เขาเริ่มเสิร์ฟอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เออ ก็คือตรงนั้นเลย ก็คือกดตอนนั้นเลยที่ฝั่งตรงข้ามได้เปิดบอลนะ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยก็คือเราวิ่งไปใต้แป้นแล้วก็ไปกดเล่นได้เลย ถ้าเขายังไม่เข้ามาถึงใต้แป้นที่เราเป็นหน้าที่ต้องจัดการเนี่ย ก็คือเรากดได้เลย กดไปเลย ยาวๆไปเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีบางตัวที่เป็นท่าหลอกหลอกส่งนะฮะ อย่างเช่น ฟูจิมะ มากิ จุน ที่มันจะมีแบบจังหวะแจ้งเตือนบอกว่าแบบ เอ่อ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะส่งนะครับ ก็คือเป็นอย่างนั้นอะก็คือที่คุณผู้ชมก็ยังเห็นใช่ไหมคะว่าตอนที่จุนขึ้นไปดังสองมือเนี่ย ผมกดค้างไปเลย แล้วผมมีหน้าที่ให้ตินบล็อกไปเลย เออ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เวลาผมเจอมากิผมก็ชอบชอบมาก แล้วเมื่อกี้ก็ จุนก็ส่งให้ผมอีกแล้วนะครับ ก็ได้บอลมาแล้วเรียบร้อย ก็คือเกมเนี้ย ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยรอดได้เพราะมีผม เออ จะหล่อไปไหน จังหวะนี้ก็ยังบล็อกไม่ได้นะ ยังยังไม่ช้ำเท่าไหร่ ยังไม่ช้ำเท่าไหร่ โอเค มาแล้ว จินสแวปไป เรียบร้อย ไม่ลง เมื่อกี้มันไม่ลงเพราะรู้นะคะว่าแสงหายเมื่อกี้ เมื่อกี้ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า คือถ้าจินชูดไปปุ๊บอะ แล้ว แล้วคือตอน ตอนที่กระโดดชูดอะ มันยังอยู่ในแสงอยู่อะ แต่ว่าพอกระโดดชูดปุ๊บแล้วแสงหายอะ อย่างเช่นอันเนี้ย อันนี้ไม่มีแสงก็ยังไม่สามารถรู้ได้ ก็คือต้องลงก่อนแสงถึงจะขึ้นที่เท้า อันนี้คือเทคนิคง่ายๆในการตก นี่ฟุกุดะส่ง ฟุกุดะส่งให้ผมไปแล้วเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นี่ rebound สุดท้ายแล้วก็ส่งติดหลังหักไปดิ โอ้ย หลังหัก ผมบอกเลยว่าหลังหักจังหวะนี้ คือเปลือง โอ้โห จังหวะนี้ ซากุระงิ เลี้ยงไปแล้วก็โดน อีเคกามิ steal ไปแล้วเรียบร้อย ฟุกุดะก็ layup ลูกโด่งไปผมส่งไปบอกทวงเวลาก่อนเพื่อนทวงเวลา มันเหลืออีกแค่หนึ่งวิ ถึงเราใช้ shot clock หมดน่ะ มันก็ยังเหลืออีกหนึ่งวิ แล้วตินก็เข้าไป layup สมัครเล่นแบบโง่ๆไปเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็บอกไม่ได้ตามเคย จังหวะนี้จะเอาอะไร จะเอายังไง จะเอายังไง นี่สองแต้ม เป็นไง เป็นไงใจถึงพึ่งได้ เออ จิน เอ้ย ซากุระงิผมยังโหดเลย เอ้ย ไม่เป็นไร ตินถามว่าคลิปเป็นไงบ้างครับ รีเพย์ผมโหด เออ นั่นแหละ เอาที่สบายใจเลย <laughs> เออ ดีมาก โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับผม ก็ถ้ายังไงถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน หมาไปทีหลัง บ๊ายบาย อย่าลืมดูคลิปที่ผมใส่เป็น end credit ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย วู้ฮู้